Cover เหมือนขั้นเทพ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นีเวีย
คุณผู้ชมเราอยู่ในการแข่งขัน The Cover เหมือนขั้นเทพนะฮะในรอบแรกนะฮะค้นหาผู้ที่เหมือนขั้นเทพพี่บิลลี่โอแกนนะฮะเอาละครับเราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไป
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจะขอลาออกประท้วงคนงกรักอย่างนี้ต้องลาออกอย่างนี้ละต้องออกจะขอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลาออกอยู่เสียเวลาเปล่าอย่างนี้ต้องลาออกประท้วงคนงกนัก
นี่ที่ดูสภาพตัวเองคิดว่าเหมือนไหม
ไม่เหมือนนะไม่ แต่แต่ว่าหนูว่าชอบอาบิลลี่ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
อาบิลลี่ อาบิลลี่
คนที่มีใจรักมันเป็นแบบนี้ มันจะมุ่งมั่นและมาแสดงออกโดยไม่ฟังคำทัดทานจากใครทั้งสิ้น
ขอมาออกทีวี
ก่อนมานี่ถามนิดนึงเคยถ่ายพยาธิบ้างไหม พอรู้สึกว่าผอมผอมเหลือเกิน
น้องเขาน่ารักอ่ะเออถ้ามีงานประกวดเพลงพี่บิลลี่ในโรงเรียนอนุบาลอะไรเงี้ยก็ได้แชมป์แน่
ล่ะ
มันดูแล้วมันแบบ
คิดว่ามินเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ อ้าเหมือนโอ ขอบคุณมินครับ
ถ้ามันโซภาสถาพรมันก็นอนใจ แต่ถ้ามันโซกาสถานีนี่จะสวยไป แล้วจะรู้ไงทำอย่างไรดีเจอคนนี้ก็ถูกใจ ไอ้เพื่อนเรามันก็เตือนไว้ในเรื่องหัวใจใครก็อยากลอง
อ๋อ นี่มาเป็นพี่บิลลี่เลย
ครับเพราะว่าอีกเป็นไอดอลผมอยู่แล้วตั้งแต่ผมตัวเท่านี้นี่
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนแต่หน้าพี่แก่กว่าเยอะมากเลยนะ ไม่ตอนที่พี่บิลลี่แบบว่ายังแบบดังๆนี่พี่น่าเป็นพ่อคนแล้วอะ
พี่เคยใส่ชุดมีแบบอัลบั้มชุดไหนที่เป็นคอนเซปต์แบบนี้ด้วยเหรอคะ
หมวกไหมพรมอะพี่
เอ่อ
หมวกไหมพรมและแจ็คเก็ต
ผมว่าการแต่งกายเขาจะคล้ายๆพีเสดิร์ดนะครับ
อันนี้เสื้อไอ้มดแดงเสื้อมดแดง
คิดว่าคุณเคเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กระโดดได้ กดครับ สามหมื่นโอ้ เราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไป
เจ็บใจนักเพราะรักมากไป ไม่เตรียมใจสักบ้าง ไม่ระวัง ก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป ฝังลงในพื้นดิน
ก็เป็น
แล้วหรือมัน
บิลลี่เข้มในมาด วงกลาอ่า
เออ เออมีความเซอร์หน่อย
ชอบเขาเป็นคนที่ร้องเพลงดีทักษะแน่นเลย
น้องโป้งนะ ถ้าทางซ้ายดิฉันคือบิลลี่เข้ม คุณไม่ต่าง คุณคือบิลลี่คลัก
มันข้น มันข้นคลักเนี่ย
มันข้นคลัก
คุณโป้งเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ สามหมื่นครับ ยินดีด้วยครับ
เจ็บแล้วฉันเจ็บ แต่ไม่คิดจะจำก็เจ็บเปลืองใจเป็นเพราะเธอทำจะเปลืองหัวไปจำอะไร ถ้าจะจำจำคนที่จริง จำสิ่งที่มีความหมายเจอเธอแล้วเปลืองใจ คงไม่เปลืองหัวไปจำ
พี่ลูกหินเหมือนประมาณเหมือนเหมือนคุณสมศักดิ์ชลชนน่ะ เป็นไงฮะพี่บิลลี่
เหมือนตรงเคราเนี่ยแหละฮะ ผมจะเหมือนออสโอภาสนะฮะ
ไอ้ทางไม่ทันจริงจริง
วิกวิกทรงพี่บิลลี่นี่หายากมากเลย
พี่ออสโอภาส เออผมจริงเป็นไงผมจริงเป็นไง
อ่านิดนึงครับผม
เฮ้ย คิดว่าลูกหินเหมือนหรือไม่เหมือนครับ เฮ้ย กดครับ สามหมื่นครับลูกหิน ยินดีด้วยครับ คุณเหมือนอบตมาหรือว่ามหาได้ใช่เนี่ย
คุณไปรับสลากมาขายเลยนะ
<laughs>
<laughs>